ครับอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เสร็จมืดหน่อยตอนนี้ ว้าว อันนี้เสร็จมืดหน่อย จะไม่เห็นรายละเอียดก็ไปดูในภาพเอาแล้วกันครับ สังกัดทับสแกนะครับประจวบ เป็นไงบ้างเฮียสัมภาษณ์หน่อย
ก็โอเคอะดีกว่าแอร์รถเยอะ
นะ
ดีกว่าของแอร์ที่ว่าติดรถอะดีกว่าเยอะคนละเรื่องกัน
นี่ คนละเรื่องเลย
ความเย็นความอะไรดีกว่าเยอะ
ดีกว่าเยอะ เป็นไงลุงใช้ได้ไหม
อาจจะ
นี่คนขับ
โอเค
มี
ได้โอเค
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยแต่ไม่เยอะ
นิดหน่อย ไม่เยอะ
เห็นไหมลุงเอานิ้วโป้งให้เลย
ลุงรับประกันให้เลย
ได้ จะใช่นะ ใช่ใช่ใช่
โอเค
เห็นไหมอย่างนี้
ครับขอบคุณมากเลย
ใช่